โอเค สวัสดีครับ ก็ทิ้งช่วงซะนานเลยฮะ ก็ต้องขอโทษด้วย เป็นไงฮะกับ channel ใหม่ <laughs> ดีไซน์ใช้ลายกว่าเดิม อะไรอย่างงี้ ครับ ก็ด้วยความที่ว่าเป็น channel ใหม่นะฮะ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะเอาเนื้อหา channel เก่าเอามาต่อ อยากจะใหม่ก็ใหม่เลย เพราะฉะนั้นเราก็จะมาแค่ช่วงออนใหม่ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ ใช่เหตุผลเปล่าวะเนี่ย <laughs> แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือว่า ครั้งนี้ผมจะโซโล่เอง นะครับ โอเค เริ่มกันเถอะ ถามว่าคุณอาจไปไหนเรื่องของเรื่องคือว่าคุณอาจเขาติดธุระของเขาครับ เครื่องเขาเจ๊งครับ น่าสงสารสุดๆไปเลย เพราะงั้น งานนี้ผมก็เลยโซโล่เองฮะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอกครับ เพราะถ้าหากว่าคุณอัดกลับมาเมื่อไหร่ผมก็จะให้เขาโซโล่ต่อจากผม <laughs> ผมไม่ได้แกล้งเขานะ ผมไม่ได้เกลืองเขาด้วย ผมเข้าใจเขามีเหตุผล มีเหตุผลมากๆด้วย <laughs> เลยเพราะฉะนั้นก็เลยประมาณว่า แฟร์ๆคนละครึ่ง เพราะงั้นผมก็จะมาไล่ตามเจ้าไอวี่ก่อน เย่ๆ โอเค it's time to go for party. Yeah, even it's never have to juice. Even they have some cake, even some kind of light, you just had a fast light, yeah. กี่ที่กี่ที่ผมก็ไม่ชอบอะ ไม่ชอบเลย ไม่ชอบใจเลย ไม่ชอบสักนิด โอเคครับ เอกอะ no way out ครับ ความสามารถของผีตัวแม่เกียนได้โลกอะ ใจเย็นใจเย็นดีกว่าใจเย็นหน่อยใจเย็นใจเย็นใจเย็น โอเค หายใจลึก deep breath deep breath เดี๋ยวว่าแต่มันเลยครับ ผมก็จะหายใจไม่ทันแล้วเนี่ย เป็นเกมที่น่ากลัวมากครับเกมนี้ โอเค สิ่งที่เรามีตอนนี้คือ ไฟฉาย อู้10ผมว่า10 นาทีต้องใช้ให้คุ้ม เยอะกว่านี้ก็ต้องใช้ให้คุ้ม อันนี้ผมปรับ control ใหม่แล้วนะฮะ เนื่องจากครั้งที่แล้วแบบโคตรจะอืดเลยฮะ อันนี้ก็อืด อืดแต่ก็ดีในระดับหนึ่งฮะ อย่างน้อยที่สุดก็ เร็วขึ้นนิดนึง มั้ง มั้งเลยนะครับ ก็แบบอะไรอย่างเงี้ย มันทำผมกรี๊ดได้แค่2ครั้งอะ เชื่อผมเถอะ โอเค ทีนี้เรารู้แล้วว่าไอ้ตรงนี้มันเข้าไม่ได้ เพราะฉะนั้น Let's find the key หากุญแจกันเถอะ พูดตรงๆผมรู้สึกคุณคิดถึงคุณอัดมากเลยฮะ เพราะเขาเป็นคนบอกกับผมเองว่าเรามาจอยกันเถอะ แต่ถึงกระนั้นมันก็ให้ผมเป็นคนแคสอยู่ดี ไม่ได้แชร์นะ พูดจริงๆ โอเค ที่เราได้ตอนนี้คือถ่านไฟฉาย spare battery เรารู้กันดีฮะว่าถ้าหาก ลืมไป ก็คือว่าถ้าเป็นคนที่ดูคลิปที่ผ่านมาของผมอ่ะ จะรู้ว่าถ้าไฟฉายหมดมันจะเกิดอะไรขึ้น ก็นั่นแหละฮะ เพราะฉะนั้น ผมก็จะพยายามไม่ให้ถ่านไฟฉายมันหมดฮะ เพราะพูดตรงๆว่าตอนจบไม่สวยเท่าไหร่ฮะ ไม่ชอบใจเลย I hate this. Since I said I hate it, I hate it, I hate it, I hate you that damn brat. โอเค กุญแจตรงนู้น Keep moving, keep moving, keep moving, yeah, yeah, keep moving. กุญแจ กุญแจ อันที่จริงผมก็ว่าผมจะดูหาซื้อเป็นจอยวีมาสำหรับ PC เลยนะคะ ถ้าหากว่ารู้จักก็น่าจะพอจะรู้ แต่ด้วยความที่ว่าผมไปงานคอมมาร์ทเมื่อครั้งที่ผ่านมา เหยียบเข้าไป เล่นเงินเข้าไป ปรากฏว่างานคอมมาร์ทที่ผ่านมา แม่งไม่มีจอยวีเลยฮะ ผมไม่รู้ว่าผมกากเองที่หาไม่เจอหรือว่ามันไม่มีจริงๆหรือเปล่าก็ไม่รู้ ซึ้งจังเลยอะ โอเคฮะ ตอนนี้ถ่านเรา spare กำลังจะเริ่มได้ใช้ถ่าน spare แล้วอะเรียนตัวนี้ยังไปไม่ถึงไหนเลย <laughs> ทำไงดีเว้ย โอเคฮะเดี๋ยวถ่านแค่นั้นแหละ แค่นั้นเองฮะ just a little bit, just a little bit อีกนิดนึง อีกนิด อีกนิด ไม่ชอบใจเลย เอ้ย เปิดดิ เปิด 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 เอ้ย เดี๋ยวก็ฟันโลดาสำหรับเปิดไปเลยเว้ย เฮ้ย เปิด เปิด แล้วอีวีก็จะหาย เอ้ย ไม่ใช่อีวี ไอวีฮะ ไอวี ตอนนี้ผมจะเรียกมันเป็นไอวีเลยครับ หลอดขาด โอเค เรารู้กันดีครับว่าเราจะเจออะไร Get your hand off me! I'm not a lesbian! Hey, I said I'm not a lesbian! I'm not a lesbian! ไอผีเด็กไม่เท่าไหร่ฮะ แต่อีผีแม่นี่แม่งโคตรถึงเรื่องถึงคนเลยฮะ Something more? Just anything else? Anything else? Anything else? Nothing. โอ้โห แม่งเอ้ย ที่ฉาก ผมพูดตรงๆนะ ไฟฉายแม่งไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยฮะสำหรับเวลาฉากที่แบบมันคมลุงอย่างเงี้ย Is someone there? Is someone there? Someone there? Someone, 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 someone. ผมจะได้มีผีเด็กนะนั่นไง ถามว่าทำไมไอ้ตรงนี้ผมถึงรู้สึกกลัวมาก คือมันโผล่มาแบบไอ้ฟลัดโคตรจะสุ่มแรนดอมเลยฮะ โอเค เราก็จะค่อยๆ slow slow โอเค เราเจอไอเทมอะไรสักอย่างตรงนู้น เราก็จะพยายาม โอเค โอเค I got a spare battery. อู้ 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 แม่งไม่ไฟใช้กระแสจิ้งหรีด โอเค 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 โอ้ ผมพูดตรงๆว่าผมไม่กล้ามองเต็มตาเลยอ่ะ พูดตรงๆว่าด้วยความรู้สึกส่วนตัวผมโอ้ spare แบตเตอรี่ไปแล้ว ตอนนี้ผมไม่กินเส้นกับเรื่องอย่างนี้อย่างที่สุดแล้ว ยี่เขาเซ็ต ไปไงต่อวะ จุยเฮีย โอเค รู้สึกทางนี้คงจะไม่ใช่ ไปทางไหนวะ ไม่ชอบเลย ไม่ชอบใจเลย ไม่ชอบใจเลย โอ้ รู้สึกผมจะหลงทางแล้ว spare แบตเตอรี่ก็จะไปตั้งครึ่งแล้ววิฟลอร์เลยไปไงตัว ไปไง อ่ะ โอเค อู้รู้สึกไม่ดีเลย รู้สึกไม่ดีเลย รู้สึกไม่ดีสักนิด ไม่รู้สึกเลยเลย อือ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  I hate this, I fucking hate this, I told you I hate this, what I said I hate it, I mean it. โอเค เราได้เบอร์ฮัสกี้ครับ กุญแจจากห้องเฮียอะไรวะ โอเค โอ้ยเฮียน่ากลัวชิบเลย โอเคครับ ผมว่ามัน โอ้ น่าจะเกือบ10นาทีแล้ว ผมไม่อยากให้มันเกิน10นาที เดี๋ยวไม่มีปัญหากับอีก YouTube มันก็นะ ก็รู้ๆกันอยู่ ก็ เอาเป็นว่านี่เป็นครั้งแรกที่ผมโซโล่ Ju-on แล้วผมก็พูดตามตรงว่า ถึงคุณอาจจะไม่ได้ช่วยอะไร แต่ผมก็อยากให้เขาอยู่นะ <laughs> น่ากลัวจังเลย <laughs> อะไรนักหนาวะ ก็ อะไรเดีย ก็ ถ้าหากว่า ชอบวิดีโอนี้ก็ช่วยกดไลค์ ถ้าหากอยากติดตามวิดีโอต่อๆไปก็อย่าลืม subscribe นะครับ รู้สึกมุมนี้ใช้บ่อยแล้วมันน่าเบื่อเนาะ ก็ ถ้าหากว่าผมมีเวลาผมก็จะทำต่อนะฮะ คือพูดตามตรงว่าช่วงนี้กิจกรรมเยอะมากอะเปิดเทอมแล้วอะไรอย่างนี้ โคตรจะยุ่งเลยอะ โอเคครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการติดตามชม พบกับผม MoztDangerous ได้ใหม่ ใน part 2ถ้าหากมี สวัสดีครับ